ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับเป็นที่สวยอีกหนึ่งแปลงนะครับติดถนนลาดยาง เส้นนี้เลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับขึ้นตำบลสาราลำดวนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ ลงมาจากสี่แยกบ้านแก้งนะครับประมาณสัก สองกิโลนะครับก็จะถึงแปลงนี้นะครับ ห่างถนนสามสิบสามสุวรรณศรเก่านะครับประมาณสักห้าร้อยเมตร นะครับแล้วก็ห่างไฟฟ้า นะครับห่างไฟฟ้าอยู่ประมาณสัก ห้าสิบเมตรนะครับไฟฟ้าอยู่ด้านหน้ารถตู้นะครับที่วิ่งไปนะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับเนื้อที่เจ็ดไร่สามงานนะครับเจ็ดไร่สามงาน นะครับคือแปลงด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับ ติดถนนลาดยางนะครับ หน้ากว้างนะครับตั้งแต่หัวมุมตรงนี้นะครับหัวมุมตรงนี้ ยาวมาอีกด้านหนึ่งนะครับดาวมาด้านนี้อยู่ที่ สี่สิบห้าเมตรนะครับ สี่สิบห้าเมตร โซนนี้นะครับจะเป็น พื้นที่สีม่วงนะครับเพราะว่าตะวันออกขึ้นไปเนี่ยนะครับติดติดกันไปเนี่ยจะเป็นโรงงาน นะครับเป็นพื้นที่ทำโรงงานนะครับแล้วทางเส้นนี้ก็สามารถ เชื่อมต่อเข้าออกได้นะครับการสัญจรรถจะวิ่งตลอดเลย นะครับ ห่างไฟฟ้าอยู่นะครับเนี่ยประมาณสักห้าร้อยเอ่อสักห้าสิบเมตร นะครับห่างไฟฟ้าประมาณห้าสิบเมตรการสัญจรรถก็จะวิ่งตลอดเลยนะครับ ขึ้นตำบลสาราลำดวนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ ตรงนี้ พอดีบัตรไม่ได้เอาโฉนดกับคุณป้ามานะครับแต่คุณป้าให้มารีวิวก่อนนะครับ บอกว่าเนื้อที่เจ็ดไร่ครึ่งถึงเจ็ดไร่สามงานนะครับ หลักเขตตรงนี้ก็ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็ยาวไป อ่า สี่สิบห้าเมตรนะครับไปถึงท้ายรถบัสนะครับกว้างสี่สิบห้าเมตร ลึกยาวเข้าไปนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณสัก อ่ารวมๆสองร้อยเมตรเลย นะครับ ไฟฟ้าตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะ เชื่อมต่อมาใช้ได้นะครับเพราะว่าเป็นถนนหลวงนะครับเส้นนี้ แล้วออกจากตรงนี้ไปถนนสามสิบสามถนนสุวรรณศร เส้นเดิมนะครับจากตรงนี้ไปประมาณสักห้าร้อยเมตร แล้วก็ออกไปถนนสามสิบสามเส้นใหม่นะครับเป็นถนนสี่เลนนะครับ จากตรงนี้ออกไปก็ประมาณสักสองกิโลนะครับ นี่เลยนะครับ จากตรงนี้นะครับไปโรงพยาบาลนพราชตัวเมืองสระแก้วนะครับจากตรงนี้ไป อยู่ประมาณที่ยี่สิบกว่ากิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปสี่แยกกบินบุรีก็ประมาณยี่สิบกว่ากิโลเช่นกัน นะครับ นี่นะครับตรงนี้สามารถทำโรงงานได้นะครับแล้วก็ตรงข้ามกันนะครับตรงข้ามกับแปลงนี้ก็จะเป็น มีเพื่อนบ้านนะครับมาปลูกอยู่อาศัยแล้วก็เป็นสวนกล้วย นะครับตรงที่บัตรจอดรถนะครับเป็นสวนกล้วยสวน มีเพื่อนบ้านอยู่นะครับตรงนี้ เป็นที่โคกนะครับเสมอถนนเลยนะครับเนี่ยเป็นระดับเดียวเสมอถนนนะครับ ตรงนี้เราสามารถเคลียร์ลิงตอไม้ออกนะครับแล้วก็ สร้างเป็นโกดังพักสินค้านะครับหรือว่า ทำเป็นโรงงานก็ได้นะครับตรงนี้นะครับเพราะรอบข้างนี่เป็นโรงงานหมดเลยนะครับ ตะวันออกขึ้นไปเนี่ยนะครับถ้าเราขับรถออกไปเนี่ย นะครับขับรถออกไปพอพ้นโค้งไปเราจะมองเห็นโรงงานติดๆกันไปหมดเลยนะครับ โซนนี้สามารถทำโรงงานได้เลยนะครับตรงนี้ นะครับ คุณป้าตั้งราคาขายไว้ตรงนี้นะครับอยู่ที่ไร่ละห้าแสนนะครับไร่ละห้าแสนบาท นะครับ ไร่ละห้าแสนบาทเจ็ดไร่กว่านะครับเจ็ดไร่สามงานประมาณนั้น นะครับส่วนจะต่อรองยังไงมาคุยกับตัวคุณป้าได้โดยตรงนะครับ นะครับที่โซนนี้รอบข้างเนี่ยราคาจะสูงกว่านี้ด้วยนะครับแต่ตรงเนี้ยคุณป้าเขา ต้องการจะขายนะครับเขาบอกขายมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ บัตรเคยมารีวิวครั้งหนึ่งนะครับน่าจะเป็นช่วง ปีที่แล้วนะครับแต่ก่อนนี้แกบอกไว้หกแสนหรือเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับจำไม่ได้แล้วนะครับ พอดีวันนี้แกก็โทรมานะครับก็เลยให้มารีวิวอีกรอบนึงแกบอกราคาไว้อยู่ที่ไร่ละห้าแสนบาท นะครับติดถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ แล้วก็ไฟฟ้าก็ห่างอยู่แค่นี้นะครับที่มองเห็นนะประมาณสักห้าสิบเมตร นะครับแล้วก็ถนนเส้นนี้ก็ ถ้าออกไปด้านด้านนี้นะครับด้านที่ที่บัตรขับรถเข้ามาเนี่ยออกไปประมาณสัก ห้าร้อยเมตรก็เป็นถนนสุวรรณศรนะครับสามสิบสามเก่านะครับ แล้วออกไปประมาณสัก ออกไปอีกประมาณสัก หนึ่งกิโลกว่าๆนะครับก็จะเป็นถนนสุวรรณศรสามสิบสามใหม่นะครับเป็นถนนสี่เลน จากตรงนี้ไปตลาดบ้านแก้งนะครับประมาณสองกิโลเท่านั้นเอง นะครับจากตรงนี้ไปตลาดบ้านแก้งสองกิโลแล้วก็ไป ศาลพระปงนะครับด้านตะวันตกลงไปเนี่ยก็ประมาณสัก สามกิโลนะครับจากตรงนี้ไป นิคมบ่อทองนะครับนิคมสร้างใหม่เนี่ยนะครับเป็นนิคม สร้างใหม่จากตรงนี้ไปนะครับก็ น่าจะอยู่ประมาณสัก เก้าถึงสิบกิโลนะครับประมาณนั้น นะครับเจ็ดไร่สามงานนะครับเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอ นะครับทางคุณป้าแกต้องการขายนะครับตั้งราคาไว้ ไร่ละห้าแสนบาทนะครับมาคุยกับตัวคุณป้าได้โดยตรง นะครับเป็นที่โคกเสมอถนนอย่างนี้เลย ปัจจุบันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับต้องการที่จะขายก็ ปลูกยูคาแล้วก็ปล่อยรกๆอย่างนี้เลยนะครับ ภายในแปลงนะครับไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะครับเป็นที่โคกเสมอนะครับ หลักเขตด้านนี้ก็มาถึงตรงนี้นะครับ นะครับมาถึงตรงนี้เลยนะครับ เจ็ดไร่สามงานนะครับ ขายไร่ละห้าแสนบาท ห่างไฟฟ้าห้าสิบเมตร ออกไปด้านนี้นะครับก็ออกไป หลายหลายหลายหมู่บ้านเลยนะครับออกไปได้หมดเลย นะครับแล้วตรงข้ามกันก็จะมี เป็นเพื่อนบ้านมาอยู่ นะครับปลูกสวนกล้วยมาสร้างบ้านอยู่เนี่ยนะครับ นี่นะครับก็มาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับตรงนี้เราสามารถทำโรงงานได้ นะครับหรือมาสร้าง อ่าเป็นเล้าหมูเล้าไก่อยู่ได้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะมีเพื่อนบ้านมาอยู่ ลักษณะนี้นะครับมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับไม่เปี่ยวนะครับ นี่เลยนะครับ คุณคุณท่านใดนะครับที่มองหาที่นะครับก็ลองแวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ เบอร์ติดต่อก็ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หก ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หก นะครับก็ยินดีจะพาคุณคุณทุกท่าน มารับชมพื้นที่จริงนะครับ และก็คุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ สนใจนะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับประกอบกิจการอะไรก็ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จด้วยกันทุกท่าน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดทำสิ่งใดให้สมปรารถนา วันนี้นะครับบัตรขอจบที่ดินนะครับ เจ็ดไร่สามงานนะครับ ตั้งอยู่ตำบลสาราลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว ขอฝาก ท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ
บ่ไปท้ายแปลงพุ่น